สิ่งที่ตัดสรู้แต่ไม่ทรงนำมาสอนมีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนักพิขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไรใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มากหรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมากพิขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วไม่กล่าวสอนนั้นมีมากกว่าส่วนที่นำมาสอนพิขุทั้งหลายเหตุไรเล่าเราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นนั้นพิทุทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นนั้น ไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมไม่เป็นไปเพื่อนิพพานฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอน พิขุทั้งหลายธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอนพิขุทั้งหลายธรรมะที่เรากล่าวสอนคือข้อที่ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิขุทั้งหลายเพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอนภิขูทั้งหลายเพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นแห่งพรมจันทร์เป็นไปเพื่อความนายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพานเพราะเหตุนั้นแลเราจึงนำมากล่าวสอน